มวยไทยพันธมิตรที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศและศึกมวยไทยพลังใหม่ทุกวันพุธราชดำเนินครับ
อ่ะไปกันต่อครับแฟนๆครับไปกับ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News นะครับ ทุกวันพุธเราเจอกันครับ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณครับ วันจันทร์ก็เช่นเดียวกันอ้าว จันทร์หน้านี้ห้ามพลาดครับแฟนๆครับสามสิบ สัญจรไปลพบุรีครับ สี่โมงครึ่งรับประทานอาหารฟรีหกโมงสิบนาที เจ เค เอ็น สิบแปด มาเหมือนเดิมหลุดโดนครับคุณพิเชษฐ์
ลูกนี้ วืดปั๊บครับ
ลงโทษลงโทษ
โดนก้นไปที่นึงครับบุกแล้วครับซุปเปอร์แชมป์หมัดมาเติมอักอักซ้ายขวามาคัดมาคัดมาแม่เพชรใหม่พยายามจะบล็อกหมัดไว้นะครับความเก่าเอาอยู่ไหมช่วยได้ไหมแม่มาเป็นชุดครับแต่ว่าเล็งเป้าน้อยไปหน่อย แม่นะครับมาเป็นสิบหมัดโดนบ้างผิดบ้างครับเพชรใหม่รอบวกด้วยซ้าย เอาแล้วครับแม่ต่อหน้าคุณป๊อปคุณซาช่างภาพมวยสยามเอาซับ
โอ้ยโอ้ย
ซับ
แม่โอ้ยมีศอกโอ้มีดักแทงเข่าเนี่ยนะครับเข่าสวยนะครับแม่เนี่ยครับลูกพลิกเกมครับเข่าซ้ายซุปเปอร์แชมป์ แม่ต่อยหมัดเป็นพายุเลยทีเดียวครับคุณนพ
อ่ะตัวนัวพัวพันครับ หน้ามุมช่างภาพครับ เล็กสายหน่วยป๊อปขุนสา ช่างภาพฝีมือดีมา แม่หล่นไม่หล่นโดนไม่โดนครับต้องกล้าบวกแบบนี้ครับ มวยหมัดไม่กล้าบวกไม่กล้าต่อยนี่ไม่ได้ครับ ยืดเยื้อนี่เข้าเกมเอากระเด็นเหมือนกันครับเพชรใหม่โดนซ้ายรวบไว้ ซุปเปอร์แชมป์คุณพิเชษฐ์
โอ้มาเลยครับ สาวเป็นสิบสิบหมัดนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับพลังหนุ่มพลังความสด แต่แน่นอนนะครับว่าเกมยืดเยื้อ เรี่ยวแรงใช้ไปเยอะเหมือนกันครับซุปเปอร์แชมป์ จะคืนหรือเปล่าเพชรใหม่ดักออกซ้ายหมัดมามาอีกแล้วมาอีกแล้วหนึ่งสองเอามาคัดไว้บวกได้ศอกซ้าย
โอ้ย
แม่ก็บล็อกปัดได้ดีครับเพชรใหม่
มายิงด้วยหมัดขวาตรงแล้วก็อัปเปอร์คัตซ้ายนะครับแม่ยังฝ่าเข้าไปไม่ได้นะครับ ดูครับพายุหมัดแล้วก็บุกเข้าไปครับบุกฝ่าเข้าไปครับฝ่าเข้าไปฝ่าเข้าไปมาลุยพายุหมัดกันแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
มาหินลาดเล็กหรือเพชรใหม่ครับตั้งรับแล้วครับตอนนี้ถ้า
โอ้ อ่ะ
ถ้าคุมโปงได้คุมโปงแล้วนะครับ
อ่าครับแซบๆนวลหัวครับมาแล้วนะครับมีหงายมีงัดครับแฟนๆน่าจะถูกใจแฟนๆหน้า เจ เค สิบแปด นะครับท็อปนิวมา เอาครับบริหารจัดการระบบหายใจให้ดีด้วยครับ พลังต้องคงเส้นคงวาโดนแล้วอย่าปวกเปียก อ่อนแอไม่ได้ครับบนเวทีแต่ว่าอ่อนน้อมเป็นที่ตั้งครับมาโอ้โห ได้บิดอีกแล้วครับคู่นี้คุณพิเชษฐ์
เพชรใหม่ เริ่มจะตั้งเกมติดแล้วนะครับนี่ครับบวกด้วยซ้ายบล็อกไว้ครับอาจจะมีเสียทรงงนเงียนบ้างครับแต่ว่าเกมยืดเยื้อดูกันยาวๆนะครับคู่นี้เป็นซุปเปอร์แชมป์หมัดแข้งขวามาเอ้ามีลูกฟาดกำลังครับแม่เอาเพชรใหม่บวกกล้าแลกสวนมามาสิมาสิศอกซ้ายมาทีหนึ่งขวางหน้าไว้ศอกในซ้ายทีหนึ่งเอาแล้วครับโอ้โห
โอ้
แม่ต้องได้รับ
เสียงปรบมือนี่ไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่นะครับ
อืม
จังหวะการบล็อกของเพชรใหม่ แฟนมวยก็ยังเชื่อนะครับในความเก๋าจะเอาตัวรอดได้ ซุปเปอร์แชมป์นี่ก็แม้แต่หากว่าออกคะแนนยกที่แล้วนี่ก็ต้องเป็นของแดงนะครับ
ครับ
เพราะว่าไล่ต่อยอย่างเมามันเลยนะครับอ่ะ ดูกันต่อครับยกสี่
โอ้โหแต่ว่าโดนตีนดอกนี้นี่หมุนเลยครับ ซุปเปอร์แชมป์ แม่ต้องไม่ตื่นเต้นนะครับต่อยกับรุ่นพี่ออกเยอะเหมือนคุณพิเชษว่าก็จริงแต่ต้องเข้าเป้านะครับ โอ้ตีนซ้ายเมื่อสักครู่นี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายของเพชรใหม่คุณแม็กกี้โอ้ยสองชุดสามชุดครับ
แม่จังหวะโต้สวยงามครับเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทย หรือหินลาดเล็กนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ครับเตะซ้ายโดนเข้าทุกเม็ดเลยทีเดียว แม่จังหวะของซุปเปอร์แชมป์ครับบังซ้ายอยู่ไหมครับ มาตอนนี้ไหลเลยเริ่มล้านะครับดูครับรอจังหวะกดดูซ้ายเพชรใหม่ โดโอ้ยเตะซ้ายอีกทีแล้วครับแม่โดนเต็มๆซี่โครงบานแล้วครับ
เอาละแข้งซ้ายมาอืม ยกนี้ซุปเปอร์แชมป์ไม่เน้นเร่งหมัดเหมือนในยกที่แล้วนะครับ หันมารอจังหวะออกขวาบ้างครับ ขวากับซ้ายอ่ะขวาดล่า
โอ้
งแหม
ย
ก้นกระแทกพื้นเลยครับซุปเปอร์แชมป์
อ่าลูกนี้เถนกวาดลานเลยนะครับ โอ้ยต้นน้ำนี่ไม้คู่นะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย บังไม่ทันครับซุปเปอร์แชมป์ เจอไปหลายชุดเลยนะครับ อ้าวครับอย่างเงื้ออย่างง้างครับ จะดักตีหัวชาวบ้านนี่อย่าไปประกาศให้เขารู้ครับต่อยต่อยเลยครับ ง้างไม่ได้ครับ อือหือจังหวะสองครับ นี่ครับด้วยประสบการณ์ชั่วโมงบินครับ เพชรใหม่ หวดแต่ละดอกแม่มองระฆังมองเวลาเลยครับคุณพิเชษคุณเป๊กกี้
มาจังหวะของ เพชรใหม่นะครับเนี่ยครับ ยิงซ้ายไปแต่ละเม็ดแต่ละแข้งนะครับ ดูครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเอาตอนนี้ซุปเปอร์แชมป์บุกเข้ามานะครับเข้าไปจับตีตีครับพยายามจะเร่งทำแต้มคืนครับ ในช่วงท้ายเกมแล้วครับคุณพิเชษ
รอจังหวะออกขวาครับ แต่แต่ดูว่าจะมีอาการแผ่วไปนิดนึงซุปเปอร์แชมป์ เร่งเยอะครับ ออกขวาได้แต่ว่ายังไม่ชัดครับ เพชรใหม่รอจังหวะ นี่ครับตบออกข้างนิดนึงขวางหน้าไล่แขนดันแทง กระตุกกระตุกแล้วออกซ้าย ซุปเปอร์แชมป์เอาไงดีครับในช่วงท้ายปลายยกปลายยกสี่แล้ว เพชรใหม่ซ้ายมาอีกทีหนึ่งอ่ะตบดึกมันซ้ายมามาอีกรอบหนึ่งครับซุปเปอร์แชมป์มีแรงฮึดขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่ง
แม่จังหวะฮุกซ้ายนะครับสวยงามเลยครับในช่วงวินาทีนี้ครับวินาทีทองฝังเพชร
อ้าว
ซุปเปอร์แชมป์ซุปเปอร์แชมป์ซุปเปอร์แชมป์
จะซื้อด้วยกำปั้นแล้วนะครับ ตบซ้ายตักศอกขวาเข้าไป
อาวุธอื่นต้องมีด้วยครับซุปเปอร์แชมป์
อ้าว เอาละครับ มีเสียงเฮขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งครับทีฮูทีอิดแล้วครับ มา อ่ะพักให้น้ำครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ
ยักษ์เพชรลำพูกับตวงทรัพย์ฤทธิเดชกับเพชรจักรจันทร์นะครับมาเจอกับมวยแทนนะครับแล้วก็เพชรธงชัยกับศิวกรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับบนเวทีอีกสามนาทีคุณเชื้อชัย
ครับ อืม อ่า เอาละครับ
มันมันมัน
เอา ทัวร์โฆษณานี่ขายไม่ได้ครับวงการมวยเอามามันทุกหยดมันทุกเม็ดมันทุกแข้งมันทุกศอกครับ
อย่า
นี่ครับผลงานของพลังใหม่เปรี้ยงเข้าไปคุณพิเชษฐ์
อย่าลืมนะยก
อ่าอ่า
ยกสามนี่ยกสามนี่ทางด้านของซุปเปอร์แชมป์ได้นะครับอ่า
อ่า อ่า ยังมีความหวังอยู่ยังมีความหวังอยู่สู้
เออ
มา
ให้สุดสู้ให้สุดครับคุณเมื่อกี้
มายกสามนี่ต่อยเป็นร้อยหมัดนะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับดูครับ ยกสุดท้ายนะครับยกนี้ ใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือครับโอ้เตะซ้ายครับมาเพชรใหม่ แข้งซ้ายสวยๆรอดัก ประสบการณ์เก่านะครับซ้ายไปอีกทีครับ ซุปเปอร์แชมป์ครับเดินอุกซ้ายต่อยขวาต่อยซ้าย มาจังหวะจะเหวี่ยงบัด บูเข้าไปเลยทีเดียว
เอาละครับเริ่มชกในแบบประคองเกมครับเพชรใหม่ ไม่แลกไม่ปะทะ เล่นจังหวะฝีมือ ซุปเปอร์แชมป์ขยับ ขยับจะเดินไม่เดินต่อครับ แฟนมวยรอเชียร์อยู่ซุปเปอร์แชมป์เอาไงดีโดนซ้ายทีหนึ่งหมัดศอก แม่ทำอะไรก็ได้เชียร์เมื่อนั้นกับซุปเปอร์แชมป์
อ่าเพราะฉะนั้น
แต่ว่าขาดความต่อเนื่องไปหน่อย
อ่าใส่ครับใส่ให้หมดครับพลัง โอ้แต่ว่ากำปั้นมันมีนวมทวินหุ้มอยู่นะครับแต่ว่าแข้งของเพชรใหม่นี่นะครับ เตะแล้ววนเตะแล้ววนนะ อย่างว่าครับประสบการณ์ยังน้อยอ้าวแต่ว่ายังมีโอกาสต้องเสี่ยงครับต้องเสี่ยงเอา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 
เอา
มีวูบวาบวูบวาบคุณเมื่อกี้
มาได้อาการนะครับดูครับอัปเปอร์คัตซ้ายครับ มานี่แหละครับมวยไทยห้ายกนะครับเสน่ห์ตรงนี้นะครับให้แฟนๆได้ร่วมลุ้นกัน มาได้อาการนะครับ หมัดอัปเปอร์คัตซ้าย
ครับด้านล่างนั้นบางคราน้อยครับบอกว่ามีตีนด้วยครับ ตีนด้วยหมัดด้วยต่อยด้วยเอามาคุณพ่อนั้นเชียร์จนเส้นเลือดขมับปูดขึ้นมาแล้วเอา อานันต์เล็กลูกหินบุรี อ่านี่ครับสายเลือดนักมวยก็อย่างนี้แหละครับ สู้เต็มที่ครับแพ้ชนะไม่รู้ครับเด็กคนนี้ อายุแค่สิบหกเท่านั้นเองครับ โอ้ส่วนเพชรใหม่นั้นเก๋ากึกแล้วครับยี่สิบเจ็ดแล้ว อ่าครับไม่เล่นด้วยครับเล่นกับเวลาแล้ว แม่ฮุกซ้ายแต่ว่าติดกาดติดบังนะครับ นี่ครับประโยชน์ของการตั้งการ์ดยกการ์ดขึ้นมาครับ อ่ะคือลมสงบหรือยังคุณพิเชษฐ์ สงบไหม
อีกครึ่งนาทีนะครับ
อ่า
แม่ซุปเปอร์แชมป์วันนี้ ได้ลูกบูดุดันนะครับแต่ว่าเรื่องของความเก๋าประสบการณ์ครับ นี่ครับ เพชรใหม่ก็โดนเยอะนะครับแต่ว่าอาศัยจังหวะฝีมือครับออกแข้งซ้าย เหลี่ยมดีครับ
ประสบการณ์เนี่ยนะครับ คุมเกมนะครับ นี่นะครับ กระดูกไม่ได้สร้างวันเดียวนะครับเพชรใหม่โอ้โห
อืม
อ่าซุปเปอร์แชมป์นี่ก็สู้ยิบตาเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้อง
อ่ะต้องชมเชยคุณเป๊กกี้ต้องชมเชยเด็กคนนี้ครับซุปเปอร์แชมป์
ครับ
สู้สุดฤทธิ์เลยครับนี่ครับขอโทษพี่แล้วนะครับ พี่ก็กอดน้องเดินมาส่งน้องที่ถึงมุมแล้วครับ เป็นการให้เกียรติกันนะครับ นี่คือกีฬาของลูกผู้ชายครับมวยไทยอ่ะด้านล่างสามท่านครับคุณเป๊กกี้ครับใบคะแนนครับ
ก็กรรมการชัยยุทธคำนเรศครับหยิบใบที่สามสุดท้ายที่ไพฑูรย์กบกลางครับ ชูมือให้ทางด้านของเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับเก็บชัยชนะเป็นไฟท์ที่สามติดต่อกันนะครับ
ต่างชาติงงนะ
อ่า <laughs> ก็ชนะเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมก็เรียกมวยไทยให้ยกต้องดูที่เหลี่ยมนะครับมาเหลี่ยม สวยงามนะครับเก็บชัยชนะเป็นนัดที่สามเลยครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ